สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ สิบห้าส่งงานนะครับ หาหกโมงแรงแล้วนะครับ ผมงานหมื่นเจ็ดครับ ใส่กันอยู่สองมือสำอาครับมือกูกลัวนะครับ เพราะว่ามือนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเต็มมือนะครับ ก็ได้จอดเลนแน่ครับเพราะว่าไอ้สายเรามาจากทางกาฬสินธุ์นะครับ ผมมาถ่ายคลิปครับสองเวถ่ายชาแนลนะครับ ก็เบาบนเสียเบียมาครบทีมนะครับ ก็ได้บ่ได้เฮ็ดงานแบบเต็มที่นะครับมื้อนี้ก็สิตกไปมือเครื่องๆครับ แต่ว่าก็อยากมินอยู่ครับ อาจารย์ว่า เพิ่นก็ว่าอย่าให้มีอีกนะครับแต่หนาเท่าไหร่ก็สิ ดึงราคาจักหน่อยครับบ่ได้ก็บ่เฮ็ดมัน ให้นี่อาจารย์เป็นคนเก็บนะครับ ผมสุดยอดหลายครับ ผม เบิ่งครับ ให้นี่เนื้อที่ละราวเกือบสองไร่ครับ ให้นี่ก็สูสีไปทั้ง สี่ไร่นะครับสี่ถึงห้าไร่นะครับ ก็สิสี่ไร่พอดีเลยพี่น้องน้ำหงอยู่หมองนี้นะครับเพราะว่าไอ้หนุ่มเวทแดงก็ตักเอาดินอยู่นี่จนออกน้ำเมื่อวานนี่ มาตอนนี้ ฝนตกครับยังเมื่อคืนมาผมเก็บงานแล้ว ฝนตก มองนี้มันเลิกนะครับ ผมก็เคลียร์ดินมาถมเนี่ยระบาดมันหึมน้ำเนาะพี่น้องมันแบบว่ามันดันจนออกน้ำนะครับน้ำมาก็เลยหงเอาเจาะแนวนี้นะครับ แต่เมืองลักษณะนานาจะทั่วไฮนะพี่น้อง เพราะว่าให้หน้าสองไฮนั่นบ่ได้ต่างกันรับกันหลายครับหลากสองไฮนี่ไปถมสาหน่อยหน่อยหนึ่งอยู่พูนครับ ตัวนี้ก็เป็นอาจารย์เก็บครับไฮเทิงตอนนี้รถก็เฮ็ดอยู่เทิงหมดนะครับ พูนครับผม ตีขั้นแดนกันน้ำนะครับบ่ให้น้ำปลาลงมา มันอยู่ติดเกตปลา บ่ให้น้ำปลาลงมา หึมนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะพายางเมืองผลงานครับนี่ก็กุ๊กใหม่ก็เอาไว้ขางกันแท้เนี่ยนะครับ เพื่อว่า เพิ่นสิตัดง่ายครับเพิ่นว่าที่แรกว่าจะเอาไว้ในไฮเอาไว้บ่ได้ครับมันเก็บงานบ่งาม ไฮนี่มันก็เมืองใหญ่เมืองกว้างนะพี่น้อง แต่ว่ามองนี้มันอิ่มน้ำแต่บ้านแล้วนะครับเพราะว่าไอ้หนุ่มไฟแดงขวดลงจน จนเป็นแบบว่าน้ำออกนะครับจะติดลมพุ่นละ ครับมีฝนมา แต่ว่านบ่เซ็ตครับบ่แล้วหน้าให้เพราะว่ามันเป็นดินบ่คือดินทรายว่านี่ครับมันเป็นดินท่ามนะครับปนดินเหลืองครับติดลมนี่ติดจำแห้งครับ แต่ว่าผมเก็บงานแล้วนะยังมื้อแลงฝนก็ตกมาใส่ครับเนี่ยเมืองกันน้ำก็ มันก็มันเมืองมันออกแล้วพี่น้องเพราะว่าน้ำต้องเต็มให้หนาซะก่อนครับจังสิเมืองได้ เพราะว่ามันมีหม่องอิ่มน้ำหม่องบ่อิ่มน้ำนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็ไม่เข็ดเป็นเสานี่นะครับก็เลี้ยวไป มอนเถิงก็มีแต่อัดคันแท่ขาดแล้วก็ตีปลาประมาณ เกือบไร่นี่นะครับปลากับปลาห่างๆครับปลาก็ใหม่หน่อย กับกกน้ำเกี่ยงสองต้นใหญ่ๆนะครับ ก็ส่อง YouTube เสียเบียร์ก็พี่ถ่ายเพิ่นนะครับถ่ายไปผมบ่ได้ถ่ายนะครับ ผมก็ขับรถ ตอนนี้นุ่มเบียร์แดงขึ้นทาครับเพิ่นบ่เห็นนำเพิ่นเหลืองานไว้ นี่พายางขึ้นไปเมืองเรื่อยๆนะครับ กล้องใหม่บ่ได้เอาออกเบิดครับเรือไปแต่กกดู เป็นราคาพี่น้อง ครับกกดู ถ้าฝนฝนตกก็นวลเนี่ยนะครับให้ไงว่านแต่ว่าฝนตกมาใส่ก็เป็นล่างๆธรรมดา ค่ำแล้วพี่น้องเมื่อกี้เอาเลื่อยไปตัด ง่าใหม่ซอยอาจารย์ใหญ่ครับติดหลังคารถ ให้นี่บ่ได้ปรับใหม่นะครับแค่อัดกันแค่ขาดแต่ว่ามันอยากสูงอยู่เหี่ยมันน้อยนึงผมเลยลากลงมาให้เพิ่นนะครับ เพิ่นบ่ได้ให้ปรับแต่ว่าก็แถมไปครับมันลากเลี่ยนบาทเลี่ยนบาทนั่นเป็นตะเมืองนะพี่น้องตัวนี้ก็เฮ็ดทางลงครับ ตัวในนี่ก็คือกันครับ มันเป็นโศกงามครับกระทมให้เพิ่นครับคันอัดกันแค่ไว้มันก็บ่อยู่นะพี่น้อง แต่เฮ็ดทางลงน้ำแจให้นะครับเพราะว่าหน้ามันโตนกันหลายนะครับ ถามว่าเฮ็ดทางลงแบบนี้ ไปหมางพัฒนาลงเดี๋ยวน้ำมากก็ขาดอีกนะครับมันมันบ่อยู่นะพี่น้อง ให้นี่นี่เพิ่นสิบ่ว่านเขานะครับเพิ่นว่า เพิ่นว่าสิไปปลูกหยังแล้วครับตัวนี้เป็นเลินเป็นปลาหน่อยนะครับ ก็ตีขั้นคู่ออกบ่ให้น้ำลงหน้าอะไรนะครับน้ำปลาลงมาอะไร ถ้าน้ำปลาลงมาเปอร์เซ็นต์กันแท้ขาดหลายกว่ากันนะครับผม ตีขั้นคู่ขึ้น อ่าดินทรายไปบ่เป็นครับบาด ปลาทุกครั้งอันนี้ก็เป็นปลาสงวนนะพี่น้องแต่ว่ามีทาง ทางเก่าทางไฟนะครับทางไฟของรถไถอยู่นี่แหละ ตัวนี้ก็เป็นปลาส่วนบุคคลนะพี่น้องเป็นที่ มีใบนี่นะครับ ว่ามันปลาคักหรอพี่น้องเป็นโคกหน้าเก่าครับพวกใหม่มันขึ้นบ่เฮ็ดหลายปีน้ำบ่ถึงครับ สมัยตะกี้เครื่องจักรมาบ่ฮอดนะครับเอาง่ายๆละ อ้ายทรายก็สิอยู่นำคืนหนึงนะครับผม ไม่ได้
กันละแปดร้อยให้กันละ
เมื่อยบ่เฝ้าเบิดมือ
ฮะ
เมื่อยบ่เฝ้าอยู่เบิดมือ
โอ้ยเบิดเท่านั้น
แม่นบ่
นี่คุยกับเพิ่นยังบ่รู้เรื่องอยู่นี่
แม่ ไม่เอาอะไรอีกดิ
คุยกันบ่รู้เรื่องไม่เข้าอีหยัง
อืม อืม
ไปเมื่อบ่ กูสินอนนี่ เดี๋ยวเที่ยวบ่ห่ม
ก็นอน นี่ก็ก็น้ำเกียงนอนน้ำก้มเกียงไอ้ดิ
จักว่ามันเอาออกยากเอาออกแล้วก็หนีเสยโอ้ยชั่วอีหลี
เอาสลาดตัวสิซัวจังไหน้
โอ ล่ะ
น่ะน่ะโซ่รถจะของอีกแล้ว
ยัง โอ้
<laughs> เยี่ยม ยังไงรู้สึกยังไงครับผลงานการแสดงที่แล้วแล้ว
โอ้ดีดีดี
ดีดีนี่คือว่า
จากการขอแน่นี่จักสิบงาน
อีกทีมงานนี่คือ
เจ๋งเลย
เจ๋งไงเนาะเป็นรถไถเฒ่าแก่เนาะ
ตาย ตายแล้วเนาะตายแล้วเนาะ
โม่ได้ขายยากไอ้
เขามาเอาเมื่ออีก
โอ้โหหากใหม่พี่น้องโอ้ยมันเป็นก้นเกี่ยงบ่นี่
โอ้กระโพดอีเออ
โอ้ย
กระโพดดีๆเด้
เดี๋ยวมาบายเด้อพี่น้องเด้อตุ่มขึ้นเต็มโตเลย
แล้วก็ยังใส่บ่
โอ้ยมันใหญ่เนาะ
โอ้
วานแมคโครออกนี่
ยาก
เมืองดิพี่น้อง
บานนี้กู
ต่อไม่กลางไม่แต่จูดนาแรงนะครับปีนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็ดีที่ว่าเจ้าของนาเพิ่นว่าบ่หาปีเดียวบ่เป็นหยังครับปีหน้าก็จังเมืองกันใหม่หน้าให้ใหญ่พี่น้องม่วนทั้งล่างก็ได้
เขาก็ทิ้งงาน งานไปตรวจงานต้นหาเอากระติกน้ำมานำงานไปตรวจงานอยู่ให้เอากระติกน้ำมานำ
นั่นก็ ตรวจงานนี่ยัง
เอองานไปโลดไปเอาติกน้ำมานำ
กินยาอยู่บ่
โอ้ย มีมือได้บ่กินอยู่บ่นี่
เออ เรียบร้อยตามท้องเรื่องพี่น้องตอนนี้คู่กันน้ำนะครับบ่ให้น้ำปลาไหลลงมา หาหน้านะครับ เห็ดอยู่สองมือครับมือเข่งๆนะพี่น้องมือหนึ่งคือกับอีกครึ่งกูกลัว ก็เหลือบ่หลายปานใดครับเพราะว่าช่วงนี้นะงานก็เริ่มบางลงแล้วนะครับมันเข้าสู่ ฤดูฝนลงหน้าครับหว่านเขากันสนั่นแล้ว ผ่านไปสิหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งบ้านผมการหว่านเขา ก็สิทาฟังแต่งานป่าพี่น้องคันบ่มีมากก็สิเอารถเข้าศูนย์นะครับเอาไปเคลมประกัน ตัดท่อนเปลี่ยนโอริง หัวกะโหลกขาดเอ็มเก้าหาเฮานะครับ เอ้าจะได้กะ เป็นคลิปสั้นๆพี่น้องก็ฝากที่ตามผลงานการแสดงนะครับ ตัวนี้ก็บ่ได้เก็บดีปานใดหรอกครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สูงบ่ได้เฮ็ดนานะครับ นะครับปลาเฮา ปลาหน้าโขก ใหม่บ่หลาย แต่ว่าก็กองใหญ่เติบ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามผลงานการแสดงกันนะครับผม อย่าฝ่าทีมฝ่าปลากันเลยพี่น้อง ไปวะครับเมื่อบานกันครับบานนี้